สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแอปพลิเคชัน อีกแอปพลิเคชันหนึ่งครับที่มากับเครื่องนะครับ เป็นแอปพลิเคชันตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ แอปพลิเคชันนี้ชื่อว่าแอป iMovie นะครับ อ่า เรามาเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่หน้าเริ่มต้นกันก่อนนะครับ iMovie เนี่ยสามารถตัดต่อได้ทั้งเป็นคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างหนังภาพยนตร์นะครับ สองอย่างนี้ต่างกันยังไง ถ้าเป็นตัวอย่างหนัง ตัวอย่างตัวอย่างหนังนะครับ มันจะมี pattern แบบฟอร์มมาให้นะครับ นะ ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ เราลองเลือกสักอันหนึ่งอะดรีนาลีนก็ได้ครับ กด กด play ดูได้นะครับ play ดูได้ว่า ก็ออกมาจะลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเราถูกใจแล้วเรากดสร้างนะครับ อ่า แล้วก็ใส่ข้อความตามที่เราต้องการได้นะครับ แล้วก็ ใส่มุมมองใส่ฉากได้ ยกตัวอย่างฉากสักฉากหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่า กดเข้าไปนะครับ กดบวกเข้าไป มันก็จะโยนใส่รูปแบบนี้นะครับ อ่ะ ลองดูสักหนึ่ง หนึ่งชิ้นแล้วกันนะครับ เล็กๆนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถเล่นได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็แก้ข้อความ ได้หมดนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ แต่เราจะลอง เล่นให้ดูเพื่อให้ไม่เสียเวลานะครับ กด play เขาจะตัดตอนไปตัดตอนมาให้เรา ทำเอฟเฟกต์ใส่เสียงให้เราเสร็จสรรพนะครับ ก็สำหรับ iMovie เนี่ย ผมจะลองเล่นอีกฟังก์ชันหนึ่งคือฟังก์ชัน สร้างภาพยนตร์แล้วกันนะครับ เขาก็จะให้เลือกไฟล์นะครับผม ว่าใช้ไฟล์อะไรในการสร้างบ้างนะครับ กดสร้างภาพยนตร์ นะครับ ก็จะออกมาในลักษณะนี้ ฉากตรงกลางนี่คือเขาจะเปลี่ยนฉากให้เรานะครับ เนี่ยตรงนี้เขาจะเปลี่ยนฉากให้เรา เราสามารถกด นะครับ บวก เพิ่ม เราอาจจะอัดเสียงทับลงไปแล้วก็กดเสียงพากย์ทับแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วกดอัด นะครับ มันก็จะอัดให้นะครับ แบบนี้เขาก็จะอัดเสียงทับให้แบบนี้ครับ หรือเราจะเพิ่ม กล้อง นะครับ หรือเพิ่มเสียง เอฟเฟกต์นะครับ เพิ่มเข้าไปเราลองเลือก เราชอบเสียงไหนเราก็เลือกเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปได้ เพลงที่เรามีใน iTunes นะครับ หรือเสียงประกอบ ก็เป็นโปรแกรมที่ทำคลิปวิดีโอนะครับ ออกมาเป็นคุณภาพ ชัดมากๆนะ High Def นะครับ สูงมากๆ ก็ เหมาะกับการลองเล่นนะครับผมลองเล่นดูว่าในเครื่องเราเนี่ย เราซื้อโทรศัพท์ iPhone หรือ iPad มาเนี่ย มันทำประโยชน์ได้มากกว่าแค่ เล่น ไลน์ เล่น Facebook เข้าเว็บทั่วๆไปนะครับ อันนี้ก็สามารถทำวิดีโอ Presentation หรือ วิดีโอหัวคลิป หรือคลิปวิดีโอที่เอาไว้เก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกเป็นความทรงจำของเราได้เวลาที่เราไปเที่ยวกับลูกหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็เก็บไว้ได้ สำหรับวันนี้ใครที่ กำลังจะซื้อโทรศัพท์ iPhone หรือ iPad นะครับ แล้วยังไม่รู้จะใช้ประโยชน์อะไรกับมันได้เนี่ย ลองค่อยๆศึกษาดูก่อนนะครับ แล้วก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ถามก็ได้ครับว่ามันทำอย่างนู้นได้ไหมทำอย่างนี้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง หาวิธีดีๆ หาฟังก์ชันดีๆ หาโปรแกรมดีๆ มานำเสนอกันนะครับ ให้ลองเล่นกันดู ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ